ครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TSLY Gaming นะครับและวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กันอีก เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผม
冒険だ冒険。
เราก็จะทำการ ทดสอบนะครับความเร็ว การวิ่งนะครับของตัวละครเนี่ยนะครับผม ว่าฝ่ายไหนนะครับจะวิ่งได้ไวและไกลนะครับกว่ากันนะฮะ
絶対直すからな。
นะครับเพื่อมาการเสียเวลานะครับผมก็ ไปดูกันดีกว่านะครับผมก็ นะครับ พื้นที่ทำการทดสอบนะครับผมก็จะเป็น ถนนเส้นนี้เลยนะครับผม ดูกันง่ายๆกันอย่างนี้นะครับผม มาเดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มวิ่งนะครับผมก็มีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับสำหรับ หลายคนนะครับ สำหรับผมด้วยเหมือนกัน <laughs> นะครับผมการพุ่งลงจากอากาศนะครับ นะครับการพุ่งลงจากอากาศแบบนี้นะครับ การพุ่งลงจากอากาศแบบนี้นะครับผม แล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับอย่างรวดเร็วนะฮะ อันดับแรกหอกก่อนนะครับผมอาวุธหอกนะครับเมื่อบิน และพุ่งลงจากอากาศนะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะ มี เกิดการ ชะงักขึ้นชั่วครู่ก่อนที่จะพุ่งไปข้างหน้าได้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูดาบใหญ่นะ โนเอลนะฮะ นี่นะครับมันก็จะพุ่งไปข้างหน้าได้นะครับผม ก็เวลาพุ่งลงเนี่ย นะครับมันจะไวมากนะครับ
よし、出発だ。
อีกรอบนะฮะ นี่คือดาบนะครับ ธนูก็เหมือนกันนะครับธนูก็จะ กระโดดลงมาแล้วก็พุ่งไป ข้างหน้าได้ทันทีนะครับอย่างรวดเร็วนะครับผม ดาบใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะฮะ นะครับ จะพุ่งไปข้างหน้าได้ไวมากนะครับผม ยกเว้นอย่างเดียวยกเว้นหอกนะครับ ทุกคนดูฮะ มันจะพุ่งไป ไม่ได้ครับผม นะครับ ยกเว้นหอกนะครับหอกมันจะ พุ่ง ไม่ได้นะครับผม นะครับแต่มันก็พุ่งแรงอยู่นะครับผม
よいしょ。
นะฮะ มันจะ เกิดการดีเลย์นิดหน่อยครับก่อนจะพุ่งโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่วิ่งนะครับผม การวิ่งนะครับการวิ่งของตัวละครนะครับผมก็ วิ่งท่าทางการวิ่งนะครับการพุ่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมและก็ความเร็ว นะครับความเร็วตอนพุ่งนะครับก็จะแตกต่างกัน เหมือนกันนะครับผมนะฮะ สังเกตท่าพุ่งของเซิงหลิง นะฮะสังเกต เบนเน็ต
よし、出発だ。
เห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนกันแบบนี้นะครับผมเป็นต้นนะครับ นี่เห็นไหมโอเค นะครับ ทีนี้นะครับระยะทางในการวิ่งนะครับผมจะเอาเส้นสตาร์ทเป็นตรงนี้นะครับผมตรงขั้นบันไดขั้นที่1นะครับตรงนี้นะครับทุกคนจำตรงนี้ไว้นะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบ วิ่งไปเลยนะครับผมวิ่งแบบยาวๆนะครับแบบกดค้างนะครับผมกดชิปค้างหรือว่ากดเมาส์ค้างนะครับ
お菓子でも食べて
หลีกหน่อยครับคุณอัศวินนะครับ
一息ついたら？一皿持ってきたんだよ。
โอเค เตรียมตัว3 2 1ไปครับ วิ่งไปวิ่งไปครับ เราจะหยุดจนกว่า เกจมันสีแดงนะครับแล้วก็ตัวละครช้าลง นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นะระหว่างเสาสองต้นนี้นะครับผม น่าจะมาได้อีกนิดนึงนะ โอเคไปจุดเริ่มต้นกันนะครับ จากที่ผมทดสอบมานะครับผมก็ตัวละคร เวลากดวิ่งค้างนะครับผมชิปค้าง นะครับระยะทางการวิ่งนะครับจะ เหมือนกันนะครับผม เมื่อกี้เซี่ยงหลิงอยู่ตรงนี้นะครับผมทีนี้เบนเน็ต เราจะทดสอบตัวละครนะครับฝ่ายชายครับ ดูนะครับผม 3 2 1 ไป
冒険だ冒険。
หลีกหน่อยคุณอัศวิน โอ้โหคุณอัศวินไม่หลีกเลยนะฮะ นะครับมันก็จะเท่าๆกันนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะ อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับผม
よし。
เซี่ยงหลิงมาเหมือนเดิมนะครับ เส้นลิงก์มาเหมือนเดิมนะครับผม สตาร์ทตรงบันไดขั้นแรกนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค3 2 1 ไป ไปครับไปครับ ไปครับ เท่าๆกับเบนเน็ตนะครับเมื่อกี้เบนเน็ตก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็ สรุปได้ว่านะครับผม ตัวละคร นะครับก็จะวิ่ง เวลากดค้างเนี่ย นะกดค้างแบบนี้นะครับผม ก็จะวิ่ง ระยะทางที่ เหมือนกันนะครับ ถึงจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ โอเคทีนี้ครับมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่เป็น ทริคการกระโดดนะครับทริคการกระโดดกับการกระโดดแบบกดค้างนะครับการพุ่งไปข้างหน้าแบบกระโดดแบบค้างไว้นะครับผม ผมเรียกว่า K jump K jump หรือว่า hop jump นะครับผม การกระโดดแบบ hop นะครับมันจะกระโดดได้ไกลนะครับผม เหมือนเดิมครับเซียงหลิงนะครับผม เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนดีกว่านะครับผมการกระโดดแบบ hop นะครับคือพุ่งไปข้างหน้านะครับกระโดด1 2 3สังเกตนะครับเกจด้านข้างนะครับมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับนี่คือการกระโดดแบบ hop นะครับผม นะครับการกระโดดแบบ hop นะฮะ ทุกคนคงจะพอเห็นภาพกันนะครับผม โอเคนะครับผมเราจะมาทดสอบการกระโดดแบบ hop กันนะครับ สตาร์ทเหมือนเดิมนะครับผม3 2 1 ไป โดดไปเรื่อยๆครับจนกว่า เกจนะครับ จะ สีแดง จะหมดและช้าลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไกลกว่า วิ่งธรรมดา นะครับนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปทดสอบการวิ่งครับของเบนเน็ตกันนะครับตัวละครฝ่ายชายเนี่ย นะครับ
冒険だ冒険。
ซึ่ง ผมดูแล้วมันจะพุ่งได้ไวกว่า นะครับทุกคนจำได้นะครับว่ามัน เส้นหลิงเมื่อกี้จะหยุดตรง มีเส้นสตาร์ทตรงบันไดขั้นแรกนี่นะครับผม และเบนเน็ตเนี่ยครับผม ผมต่อให้เลยอ่ะเดี๋ยวทุกคนคงไม่เห็นระยะห่างผมต่อให้12ขั้นเลยนะครับทุกคนนับไปฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ผมจะเริ่มจากนี่เลยนะครับผม อ่ะผมเพิ่มให้อีก2ขั้นเลยอ่ะ14ขั้นไง เดี๋ยวทุกคนคงจะเห็นภาพนะครับ3 2 1ไป นะครับ กระโดดไปครับ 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 นะครับ ทุกคนจะเห็นว่านะครับผม มันไกลกว่าเซียงหลิงนะครับผม มันไกลกว่าตัวละคร ที่เป็นการพุ่งของตัวละครฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับผม เยอะอยู่นะผมว่านะครับผมเซียงหลิงเมื่อกี้หยุดแค่นี้นะครับผม เป็นเน็ตเมื่อกี้ถ้าไม่ต่อให้นิดนึงนะครับอาจจะขึ้นไปด้านบนได้นะครับผม เห็นว่าระยะห่างมันต่างกันครับผมการพุ่งนะครับ การพุ่งการกระโดดแบบรอบเนี่ยมันต่างกันนะครับผมความ ระยะทางนะครับผมความไกลนะฮะ นี่นะครับผม ที่จริงดูความเร็วก็น่าจะดูออกเลยฮะเพราะมันพุ่งได้ไกลกว่านะฮะ เห็นไหมฮะ มัน นะครับ ดูความเร็วในการพุ่งก็น่าจะพอรู้นะครับผม
よし、出発だ。
ทีนี้ต่อไปครับผม
よし、出発だ。冒険だ、冒険。
การวิ่งนะครับผมการวิ่งแบบพุ่งแบบ2จังหวะนะครับการวิ่งแบบพุ่งแบบ2จังหวะนะครับผมเทคนิค การกดพุ่งนะครับมันจะมีอยู่3แบบนะครับ ผมไม่รวมแบบกดค้างนะ แบบที่1ก่อนก็เลยกันนะครับผม การพุ่งแบบ2จังหวะพร้อมกันนะครับ ก็คือ1 2นะครับผม ปล่อย1 2ปล่อยครับ1 2ปล่อยครับผม1 2อ่ะประมาณนี้นะครับผม กลับไปที่จุดเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการพุ่งแบบแรกนะครับผม การพุ่งตัวแบบแรกแบบ2ครั้งติดต่อกันนะฮะ ทีนี้มันแบบต่อไปนะครับผมแบบต่อไปก็คือการพุ่งแบบ3จังหวะนะครับการพุ่งแบบ3จังหวะก็คือ1 2 3นะครับ1 2 3นะครับมาดูภาพนะครับผม1 2 3นะครับผม1 2อ่ะเมื่อกี้ผิดนะครับ1 2 3นะครับผม1 2 3นะครับ
冒険に興味がある。
ประมาณนี้นะครับผม1 2 3มันจะเป็นการพุ่ง3จังหวะนะครับผม
よし、出発だ。
ต่อไปครับแบบที่3นะครับอย่างที่พูดไปนะครับอย่างสุดท้ายนะครับผม การพุ่งแบบพุ่งตลอดนะครับ การพุ่ง แบบจังหวะสม่ำเสมอกันนะครับผม พุ่งนะครับผม มาดูกันนะครับผม1 2 3 4 5 6 7นะครับ
よし、出発だ。冒険だ、冒険。
นี่คือการพุ่งแบบจังหวะสม่ำเสมอกันนะครับผมแบบจังหวะไม่ซ้อนติดกันนะครับถ้าจังหวะซ้อนติดกันเนี่ยมันจะมีช่องว่าง นะครับในจังหวะ ที่รัวในจังหวะที่วิ่งซ้อนกันครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับมันมีจังหวะช่องว่างอยู่นิดนึงไม่สามารถทำให้เรากดครั้งต่อไปได้นะครับผม ดังนั้นแล้วแต่สถานการณ์นะครับผมว่าจะ เราจะใช้
よし、出発だ。
การพุ่งแบบไหนนะฮะ นะครับผม จะใช้แบบ นี่นะครับผม พุ่ง
よし、出発だ。
แบบจังหวะสม่ำเสมอนะครับผม หรือว่าจะ1 2ก็ได้นะครับผม1 2ก็ได้นะครับ1 2 3นะครับผม หรือว่าจะ1 2 3นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะครับผมการพุ่งแล้วก็การกระโดดแบบต่างๆนะครับ นะครับผมทีนี้ประโยชน์ก็ ทำให้เรา รู้จังหวะนะครับผม ในการใช้แต่ละจังหวะได้ดีมากขึ้นนะครับผม ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม เอาไปฝึกใช้กันดูนะครับเวลา เรา นะครับ เวลาเรากระโดดแล้วพุ่งลงอย่างเงี้ยนะครับ เก็บแร่หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมยืนบนแร่แล้วก็ ปั๊บแล้วก็โดดนะครับ มันจะทำให้แร่แตกไวหรือว่าใช้ขึ้นบันไดแบบนี้การใช้ B-hop ขึ้นเนี่ย มันจะไวนะครับมันจะไวนะครับผม สังเกตความไวนะครับแป๊บเดียวถึงนะครับผมการกระโดดแบบ hop นะครับ ซึ่งมันใช้ได้หลากหลายแบบนะครับผม ส่วนการร่อนนะครับ <laughs> คนอันนี้ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับผม นะฮะแต่ผมชอบการพุ่งแบบนี้นะครับผมการพุ่งลงแบบนี้มันค่อนข้างดีจะทำได้ ไวมากๆนะครับผม การวิ่งไวๆเนี่ยนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ดี นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ TSLY นะครับก็มี เทคนิคการ พุ่งการวิ่งนะครับผมและ การดูระยะทางการวิ่งแบบต่างๆแบบคร่าวๆนะครับ แบบมองด้วยตาก็รู้ถึงความแตกต่างนะครับก็ประมาณนี้นะ สำหรับข้อมูลอันไหนที่พูดผิดพลาดไปก็
ベニー冒険団出発。
ต้องขออภัยมาณที่นี้สามารถแจ้งเข้ามาติชม ติเตียงกันได้นะครับผมแล้ว นำปรับปรุงในการแก้ไขครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ TSLY ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ